สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Arknights นะครับผมจะมาเปิดกาชาน้อง W กันนะครับ ตัว Limited ตัวใหม่ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเปิดหาน้องกันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันก่อนนะครับว่า W ครับผมมีความสามารถอะไรบ้างตำแหน่งอะไร น้องจะอยู่ในตำแหน่งของ Sniper DPS Crowd Control นะครับ จะมีความสามารถในการหยุดศัตรูหรือ stun ลักษณะเด่นของตัว sniper ที่เป็น AOE นี้นะครับ จะเป็นการโจมตีที่อาจจะช้าหน่อยนะครับผม แต่ว่าเป็นการโจมตีที่โดนศัตรูหลายตัว มาดูในส่วนของ skill แรกกันนะครับ King of Hearts เป็นการโยนระเบิดนะครับผม สร้างความเสียหายทางกายภาพ 310% จะทำให้เกิด stun 2.1 วิ ก็เป็น skill กดใช้งานนะครับผม skill ต่อไปนะครับ Jack in the Box นะครับ เป็นการวางกับดักนะครับ ในระยะการโจมตีของน้องนะครับ เป็นการวางที่พื้นนะ ระเบิดนะครับผมจะอยู่ 120 วินาที เมื่อมีศัตรูเดินเข้ามาเหยียบในระยะจะทำ damage 250% ของพลังโจมตี เป็นกายภาพ ศัตรูที่โดนนะครับจะติด stun 1.8 วิ skill นี้ใช้เวลาในการชาร์จ 10 วินาที ทุกๆ 10 วินาทีของน้องจะวางระเบิด 1 อันในช่องการเดินนะ จะไม่ระเบิดตัวที่บิน แม้ว่าจะบินเข้ามาในระยะแล้วระเบิดมันระเบิดทำงานในช่วงนั้นพอดี skill ต่อไปนะครับ skill ที่ 3 skill D12 เป็นการโยนระเบิดแปะไปที่ศัตรูตามช่องนะ ตามช่องที่น้องสามารถโยนได้ จะโยนมากสุดคือ 3 ลูก โยนไปที่ศัตรูที่มีเลือดสูงที่สุด ก็คือส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นบอสนั่นแหละ และภายใน 3 วิระเบิดจะทำงาน สร้างความเสียหายเป็นกายภาพ 280% ศัตรูที่โดนระเบิดจะติด stun นาน 4 วินาที เรามาดู skill talent กันนะครับ เมื่อขึ้น Elite 1 skill ติดตัวเมื่อลงสนามใน 10 วินาที จะมีโอกาสหลบหลีกทั้ง Art Damage และกายภาพ 40% นะครับ 40% ก็ถือว่าเยอะพอสมควร แต่ว่าน้องเป็น sniper เนาะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่บนแท่นแหละ น้องจะเป็นเป้าสุดท้ายเสมอ ข้อดีคือจะค่อยโดนยิงจากโดรนศัตรู ถือว่าถ้าโดนมี 40% ช่วย แต่ถ้ากรณีที่ขึ้น Elite 2 จะเพิ่มเป็น 60% นี่ถือว่าเยอะมาก เป็นตัว sniper ที่หลบได้ด้วย และเมื่อขึ้น Elite 2 เราสามารถสร้าง damage กายภาพเพิ่มขึ้น 18% กับศัตรูที่ติด stun ก็คือเพื่อนสามารถทำ damage เพิ่มได้ด้วย ไม่ใช่แค่น้อง W อย่างเดียว ในส่วนของ skill ฐาน Elite 0 จะฝึก skill ให้ sniper ตัวอื่นๆเร็วขึ้น 30% และเมื่อขึ้น Elite 2 จะฝึก skill ที่เป็น Master 3 เร็วขึ้น 65% แต่น้องจะเหนื่อยเร็วขึ้นบวก 1 ทุกๆ 1 ชั่วโมง และก่อนที่จะไปเปิดตู้น้องกันจะมาบอกเรื่อง rate กันก่อนว่าเรามีโอกาสได้น้องเท่าไหร่ ตู้นี้จะเป็นตู้ limited นะครับ ก็จะแยกกันกับตู้ธรรมดา เราจะมีโอกาสได้น้อง W นะ รวม rate กับน้องวีดี้เพิ่มมากขึ้น 70% เมื่อออก 6 ดาว แต่น้องจะโดนแบ่งเป็น 35 35 ในส่วนของ 5 ดาวมีโอกาสที่จะออกเป็น Elysium 50% อันนี้ผมมีประมาณ 40 โลถ้ารวมตั๋วฟรีเนาะที่ให้มา 10 โลแรกนะครับ อันนี้ จะได้ไหม จะได้ไหม สี ไม่มีไฟนะครับผม อันนี้ก็เป็น 5 ดาว อ่ะ อีลิเซียม โอเค ผมดองมาน้อยไปประมาณนี้โอเค เราไปลุ้นต่อไปกันเลยนะ ไหนดูซิ มาไหม มาไหม มีไฟ มีไฟไหม มีไฟไหม ไฟสีฟ้า เป่ง สี่ดาวล้วนๆเลย ใจคอไม่ค่อยดีแล้ว อีก 20 โลนะ จะมาไหมเนี่ย มาเหอะ มาครับผม มี 6 ดาวอยู่ในนั้นครับ หวังว่าคงไม่หลุดเลทนะ เมื่อกี้ เหมือนเห็นสีส้มๆ 2 แผ่นเลยเหรอ ต้องมาแล้ว มาแล้วครับ W ได้สักที นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เหลืออีกใบหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่า จะซ้ำหรือเปล่านะ เอามาปลด potential ก็ได้ยังดี ลุ้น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  นี่4ดาว 4ดาว ป้าก็ให้ อ๋อ เป็นวีดี้นะครับ ก็ไม่ซ้ำ ก็ถือว่าดี ปั้นได้นะครับ ถ้าใครเปิดได้ก็ น้องเป็น support ที่ไม่ใช่ support เป็น special ใช้งานได้หลากหลายครับผม ใช้งานได้หลากหลาย ได้แล้ว ได้แล้ว ปัญหาคือต้องไปฟาร์ม เพื่อปั้นน้องนะครับ ขึ้น Edit 2 แล้วก็อย่าลืม ขึ้น Master 3 skill ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ ถ้าแล้วแต่การใช้งานเนาะของแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่คนจะใช้ skill 3 กัน เพราะว่ามัน ตัวธรรมดาทั่วไปมันไม่มีอะ <laughs> ตัวที่แบบ stun ได้แบบเป็นหมู่แบบนี้ อันนี้ก็แถมแล้วกัน เหลือ ได้ไหม ได้ไหม เอ้ย จะออกติดต่อกันแบบนี้เลยเหรอ นี่6ดาวอีกตัวเลยเนี่ย ได้อะไร อย่าหลุดเลทก็พอ ถ้าปลด1ก็ยังดีนะ เพราะว่า เราจะใช้คอสในการเรียกน้องลงมาครับ น้อยลง ตัว sniper ที่เป็น OE มันจะใช้ cost เยอะ เป็นพิเศษ จริงๆลงไปแล้วก็ไม่ค่อยอยากให้ตายนะ เพราะว่า มัน เสียเวลามากเลย กว่าจะเรียกใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง นี่จะให้ปั้นอีลิเซียมเลยไหมเนี่ย ปลดเยอะเหลือเกิน มาแล้ว 6 ดาว เป็นแองเจลิน่า ตัวนี้ผมทำขึ้น Elite 2 ไปแล้วครับ น้องเก่งมากเลยนะ ช่วยได้หลายด่านเลย หลายด่าน ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับผม น้องมี heal auto ด้วย ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ตรงไหนก็ตาม นี้ก็ช่วยให้ลงน้องได้ ถูกขึ้น วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ กับการเปิด ตู้น้อง W กัน ขอให้ทุกคนเปิดได้น้องกันนะครับ แล้วลองเอามารีวิวกันดูนะว่าชอบไหม ทีนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจและช่องให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ วันนี้ ขอบคุณครับ